ร้อยมุกพันห้าห้า
เตือนคุณตั๊กนิดนึง
ว่า
วันนี้อย่ารุ่มร่ามกับผมนะครับ
นี่
พี่มือปลาหมึกกับหนูก็แล้วกัน
เกรงใจผมเกรงใจลูกผู้ชายด้วยกันเกรงใจอย่ารุ่มร่าม นะ
เกรงใจ
เตือนตัวเองดีกว่าค่ะ
อะไรอะไรโอ้โห
เก็บอารมณ์หน่อยครับพี่ ผัวเข้ามาครับวันนี้เก็บอารมณ์หน่อยครับ
จริงๆแนะนำกรรมการนะแนะนำทีเดียวก็จบแล้ว
ทำไมฮะ
วันนี้พวกกับคณะกรรมการตักลีลาและบรรดาผัวผัวนะจบ
พี่บอกเขาด้วยอย่าเยอะวันนี้อายไม่ทันอายไม่ทัน
ที่มาของเพลงนี้
อกหักพี่เขาบอกอกหัก
ใส่ ว่าทิมกัน
ครับอกหัก
โดนทิม
โดนทิมครับผมผมทิมก็อ้าวอ้าว
เฮ้ยพวกเราอย่าหัวเราะกันดังมาก
อะไรกัน
เด็กหลับเด็กหลับ พี่มีความภูมิใจมากเลยเล่นตลก
เด็กหลับ เขาน้องเขาไม่รู้เรื่อง มามาใครพ่อเขามาแข่งหรือว่าไงคุณพ่อเขามาแข่งเป็นเงาเสียงนี่นะเอาเลยเว้ย
แล้วหนูเป็นแม่ป่ะคะ
เอ้า ก็เขาอุ้มอยู่
แปลว่าหนูก็ แล้วสองคนริมนี้เป็นของใครเป็นของใคร
อันนี้มากับใคร
มากับใครคะ มาก็
เด็กๆผมครับ
นี่หนึ่งในแปด
หนูเป็นอะไรคะหนูขา
เจ็ดแปด
เป็นนักร้องในวงเขาเหรอคะไปเฮ้ยลงไปเลยไอ้น้อง
คุณก้องงานแสดงมีเยอะไหมครับ
ไปทุกวันเลยครับ
พรุ่งนี้มีที่ไหน
ทำไมถามนี่จะไปดูกล้องเหรอ
ไม่จะไปดูนักร้องในวงจะไปดูนักร้องในวง เอ๊ะมาได้ไงเนี่ย
เป็นนักฟุตบอลนะ
ถอดแว่นก่อน
ทีมชาติทีมชาติ
ถอดแว่นถอดแว่นถอดแว่น
ถอดแว่นดิน้องน้องถอดแว่น
จะเล่นไหมจะเล่นไหม
อ่า ในทีวีดูตัวเล็ก
อ่าดูตัวใหญ่
เออดูจริงตัวใหญ่ใช่ไหมที่เลี้ยงเลี้ยงเก่งเมสซี่เจพี่จำได้ไหม
ไม่ใช่ธนาพี่ธนา
ธนาอ๋อคุณธนาเฮ้ยรายการนี้เขาแข่งกันจริงจังกันโดนแป้งนะน้อง
ก็โดนครับ
โดนนะ
อ่าโดนผมโดน
อ้าวงั้นเข้าไปก่อนเลย
ยังไม่ได้ลอง
หนวดนี่มันไว้เพื่ออะไรเพื่อเพราะว่า
ให้คนถามครับให้คนถามครับ
ให้คนถาม อย่างดีเลยน้องก็ยังให้เกียรติเรา ไว้มาให้คนถามถ้าน้องเขาบอกว่าไว้ให้หมาถาม
นี่ ที่จะหลับเมื่อกี้ลูกเขาไง
นี่ลูกคุณเหรอถามจริง อย่าบอกนะว่าน้องเสื้อขาวนี่คุณจัดการเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
ยิงประตูแล้วยิงประตูแล้ว
ยิงประตูเลยเหรอ
ยิงแล้วครับ
ใส่โป้งไหม เห็นสองคนริมนี้ไหมเห็นสองคนริมนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม ใช้ได้
ได้ได้ครับ
ถ้าเทียบกับเมียเราเป็นไง
สูสีสูสีครับ
สูสี ถามน้องกุ๊กเลยน้องกุ๊กเคยฟังสามีเราร้องเพลงไหม เคยอยู่แล้วนะโอเคไหม โอเคใช่ไหมเขาร้องเพลงอะไรจีบหนูคะ ร้องไหม มีไหมใสวาสิบอทิมกัน เขินเขินเขินเงี้ยลูกดก เอาเมียพี่ไม่เขินเลยไม่ค่อยมีลูกพี่ไม่มีลูกเลย เดินแก้ผ้าโทงโทง
นั่นเมียพี่เหรอนึกว่าหนูพุกนึกว่าหนูพุก
แม้แต่ดิฉันก็นึกว่าจะมีแต่ตลกที่ร้องเพลงเพราะนะคะว้ายนักฟุตบอลก็ร้องเพลงเพราะเนาะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตลกคนไหนครับที่ว่าร้องเพลงเพราะ
ตลกเป็ดตลกไก่ตลกเป็ดตลกไก่อะไรพวกนี้ค่ะ ตลกต๊อกต่อยอะไรพวกนี้ค่ะจะจะร้องเพลงเพราะอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะดิฉันจะบอกก่อนนะคะว่าดิฉันเลือกคุณธนาเนี่ยไม่ใช่เกี่ยวว่าเขาเป็นนักฟุตบอลทีมชาตินะคะไม่ใช่ว่าดิฉันเลือกคุณธนาไปแล้วเขาจะมาวิ่งยิงฟรีคิกดิฉันไม่ใช่นะคะอันนี้เลือกเพราะว่าเออเขาใกล้เคียง
ครับครับตลกตกต่อย
ครับ
ใกล้เคียงจริงๆนะคะเสียโอจมูกหน่อยๆจริงๆอารมณ์เพลงดีมากๆเลยค่ะดีมาก
เออ อ่า เออ
ร้อยมุกพันห้าห้า